พระอธิการหีต ปภงฺกโร พระสุปฏิปันโนผู้ดำรงตนในศีล สมาธิ และปัญญาอย่างบริสุทธิ์ ท่านนำหลักธรรมของพระพุทธองค์มาปฏิบัติเพื่อความสงบและเกิดปัญญา เป็นแบบอย่างที่น่าเลื่อมใสและควรค่าแก่การศึกษาประวัติของท่าน คลิปนี้แอดมินบีจึงขอพาเพื่อนๆย้อนรอยประวัติของท่านมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะคะ พ่อท่านหีตมีนามเดิมว่า หีต นามสกุล บุญมา เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ตรงกับวันแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง บ้านเกิดอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทับทองหลาง อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ในครอบครัวเกษตรกรรมที่เรียบง่าย บิดาชื่อนายนองบุญมา มารดาชื่อนางเหลื่อมบุญมา ท่านเป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องสามคน น้องๆทั้งสองล้วนเป็นผู้หญิง แม้ชีวิตจะเรียบง่าย แต่จิตวิญญาณแห่งการค้นหาของท่านเต็มไปด้วยพลัง ในวัยเด็ก หลังกลับจากโรงเรียน ท่านก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำนา แต่เมื่อไหร่ที่ท่านมีเวลาก็จะไปปีนเขาและเข้าไปยังถ้ำต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่พ่อท่านหีตในวัยเด็กชอบมาก ข้อมูลนี้ได้มาจากผู้เป็นน้าเขยของพ่อท่านหีต เมื่อครั้งที่โกกีได้พาท่านกลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดพังงา น้าเขยของพ่อท่านหีตเล่าให้ฟังว่า ตอนเด็กพ่อท่านหีตซนมาก ว่างเป็นไม่ได้ต้องขึ้นเขาตลอดชอบเข้าถ้ำ ไปคนเดียวไม่มีเกรงกลัว น้าเขยก็บ่นว่าทางบ้านก็เป็นห่วง พอลงเขากลับมาก็จะมาเล่าเรื่องราวแปลกๆที่ไปพบเจอมาจากในป่าในถ้ำบนเขาให้คนที่บ้านฟัง แต่ไม่ว่าจะไปพบเจอกับสิ่งของมีค่า หรือสิ่งแปลกประหลาดหายากอย่างไร ก็ไม่เคยคิดจะเอากลับมาถือครองเป็นของตนเองเลยแม้ตอนที่พ่อท่านหีตได้มาจำพรรษาที่วัดเผียนแล้ว ท่านก็มักจะปลีกตัวขึ้นเขาวัดเผียนอยู่เป็นประจำ มีครั้งหนึ่งที่พ่อท่านหีตขึ้นเขาเพียงลำพังติดต่อกันหลายวัน จนชาวบ้านเป็นห่วง คิดว่าท่านจะไปสิ้นบุญอยู่บนเขาแล้ว ในขณะที่ชาวบ้านเตรียมตัวจะขึ้นเขาไปตามหา พ่อท่านหีตก็ลงมาจากเขาพอดี โกกี่เคยถามพ่อท่านหีตว่า อาจารย์ขึ้นเขาไปหลายวัน แล้วอาจารย์กินอะไรครับพ่อท่านหีตบอกว่าท่านฉันหัวว่าน โกกีถามอีกว่ากินหัวว่านกี่หัวครับอาจารย์ ไม่หิวเหรอครับ พ่อท่านหีตบอกว่าฉันแค่หัวเดียว ประมาณหัวแม่มือนี้แหละ ก็อยู่ได้ถึงเจ็ดวันโดยไม่ต้องฉันอะไรอีกเลย เมื่ออายุได้ สิบเก้า ปี บิดามารดาจึงได้พาไปฝากไว้กับพระวินัยธรรักษ์ หรือพ่อท่านรักสิริวัฒโน หรือพระครูสิริวัฒนกิจ เจ้าอาวาสวัดโคกสวยลำดับที่สาม ดำรงตำแหน่งช่วงปี พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถึงปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พ่อท่านรักเป็นพระมหาเถระอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ศรัทธาของชาวจังหวัดพังงา พ่อท่านหีตได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโคกสวย ตำบลโคกเจริญ อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา โดยมีพระครูพานีศรีรวัฒน์ วัดนิโครธาราม อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา เป็นพระอุปัชฌาย์ น้าเขยของพ่อท่านหีตได้เล่าให้ฟังในช่วงนี้ว่า พอพ่อท่านหีตได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้วก็เอาใหญ่ ขึ้นเขาเข้าถ้ำตลอด เพราะไม่ต้องช่วยทำงานแล้วบางครั้งก็ขึ้นไปสามวันสี่วันไม่ได้กลับมาที่วัด ทำให้ทุกคนเขาก็เป็นห่วงกัน จนพ่อท่านหีตอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ จึงได้อุปสมบทเป็นภิกษุเมื่อวันอังคารที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำเดือนเจ็ด ปีชวด ณ วัดชนาธิการาม หรือสำนักปรุ ตำบลนบปริง อำเภอเมือง จังหวัดพังงา โดยมีพระวินัยธรรักษ์ หรือพระครูสิริวัฒนกิจ เป็นพระกรรมวาจารย์ และพระปฏิภาณพังงารัตน์ เจ้าคณะจังหวัดพังงา วัดประภาสประจิม เขตอำเภอเมือง จังหวัดพังงา เป็นพระอุปัชฌาย์ พอท่านหีตได้รับฉายาที่พระอุปัชฌาย์ตั้งให้ว่า ปภังกโร ซึ่งมีความหมายว่าผู้ผุดผ่อง ท่านฝึกฝนตนเอง มุ่งมั่นศึกษาเล่าเรียน ทั้งนักธรรมและนักปฏิบัติสายธรรมยุตกรรมฐาน ดำรงตนอยู่ในศีล สมาธิ ปัญญาอย่างไม่หวั่นไหว และยังคงแสวงหาความเร้นลับแห่งธรรมชาติ ขึ้นเขาเข้าถ้ำอยู่เป็นประจำ พอท่านหีตจำพรรษาอยู่ที่วัดโคกสวย ตำบลโคกเจริญ อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนกับพ่อท่านรัก เจ้าอาวาสวัดโคกสวย ศึกษาทั้งพระธรรมวินัย และวิปัสสนาธุระ เป็นเวลาประมาณสองพรรษา ปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พ่อท่านหีตได้ลาพระอาจารย์รัก เดินทางไปจำพรรษาณวัดโฆสิตวิหาร ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต ท่านมุ่งมั่นศึกษานักธรรม กับพระครูศรีขารรัตน์สมณคุณ ที่วัดมงคลนิมิตร หรือวัดกลาง ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต สำเร็จนักธรรมชั้นตรี ในปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม พ่อท่านหีตย้ายจากวัดโฆสิตวิหาร ไปจำพรรษาที่วัดพิชิตสังฆาราม หรือวัดควร ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต สำเร็จนักธรรมชั้นโท ในปี พศสองพันส สี่ร้อยแปดสิบห้า และสำเร็จนักธรรมชั้นเอกในปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ณ สนามสอบวัดมงคลนิมิตร อำเภอเมืองภูเก็ต หลังจากสอบได้นักธรรมชั้นเอกแล้ว พ่อท่านหีตยังคงศึกษาเล่าเรียนบาลีไวยากรณ์อีกสี่พรรษา รวมแล้วท่านได้ศึกษานักธรรมและไวยากรณ์ที่วัดมงคลนิมิตรเป็นเวลาสิบพรรษา ปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พ่อท่านหีตเดินทางไปศึกษาธรรมและบาลีไวยากรณ์ที่วัดไซงาม ตำบลบางบ่อ อำเภอเมืองสงขลา ปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พ่อท่านหีตเดินทางไปศึกษาธรรมและบาลีไวยากรณ์ที่วัดคูหาสวรรค์ ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองพัทลุง ปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พ่อท่านหีตได้ทราบข่าวการมรณภาพของพ่อท่านรักสิริวัฒโน ผู้เป็นพระอาจารย์ พ่อท่านหีตได้เดินทางกลับวัดโคกสวย เพื่อจัดการเรื่องงานสวดพระอภิธรรม หลังจากงานฌาปนกิจพระอาจารย์เรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านแถบนั้นที่มีความเคารพศรัทธาในตัวพ่อท่านหีตมานาน จึงขอร้องให้พ่อท่านหีตรับช่วงต่อเป็นเจ้าอาวาสวัดโคกสวย แต่พ่อท่านหีตต้องการจะเดินทางศึกษาหาความรู้ ศึกษาพระธรรมให้ลึกซึ้ง เจริญศีลภาวนา ปฏิบัติสมถกรรมฐาน ปรารถนาความวิเวก จึงขออยู่รักษาการเจ้าอาวาสเพียงหนึ่งพรรษาเท่านั้น ปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พ่อท่านหีตก็ลาชาวบ้านผู้ศรัทธาออกจากวัดโคกสวย ชาวบ้านต่างอาลัยอาวรณ์เป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่อาจฝืนความต้องการของพ่อท่านได้ พ่อท่านหีตได้เดินทางมาที่วัดควนมะพร้าว ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองพัทลุง และได้พบกับพ่อท่านนำ ทิตยาโน ได้เป็นสหธรรมิกศึกษา วิปัสสนากรรมฐานร่วมกับพ่อท่านนำเป็นระยะเวลาหนึ่งจึงได้ชักชวนกันเดินทางจาริกแสวงบุญ โดยตั้งเป้าหมายมุ่งหน้ามาที่วัดถ้ำเขาแดง ตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งขณะนั้นมีพ่อท่านคล้ายรัตนมุนีเป็นเจ้าอาวาส วัดถ้ำเขาแดงเป็นวัดที่อยู่ติดเชิงเขา มีถ้ำอยู่ทั่วบริเวณวัดหลายแห่ง เหมาะแก่การเจริญภาวนาอย่างยิ่งไม่ไกลจากวัดถ้ำเขาแดง มีวัดร้างอยู่แห่งหนึ่ง คือวัดเปรียญธรรมห้าประโยค โดยชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า วัดเผียน เป็นวัดที่ทิ้งร้างมานานหลายปี เมื่อถึงงานบุญ ชาวบ้านในบริเวณวัดร้างแห่งนี้ ก็จะต้องเดินทางมาทำบุญ ฟังธรรม ณ วัดถ้ำเขาแดง ซึ่งการเดินทางในสมัยนั้นไม่ได้สะดวกเท่าที่ควร สองข้างทางเป็นป่าละเมาะและไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึง ประกอบกับชาวบ้านต่างมีความเลื่อมใสศรัทธาพ่อท่านหีตและพ่อท่านนำเป็นอย่างมาก จึงได้รวมตัวกันปรึกษาและลงมติให้ผู้ใหญ่บ้านร่วมกับคณะชาวบ้าน เดินทางมานิมนต์พ่อท่านหีตให้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดเผียน และช่วยบูรณะวัดให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองเหมือนเมื่อครั้งในอดีต วันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อย ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำ เดือนแปด ปีระกา พ่อท่านหีตจึงได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเผียน ซึ่งขณะนั้นมีเพียงกุฏิเก่าๆ ผุๆ พังๆ ใกล้เชิงตะกอนเพียงหลังเดียวเท่านั้น ศาสนสถานอื่นล้วนหักพังไม่สามารถอยู่อาศัยได้ รวมถึงโบสถ์ที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์ พื้นหลังคาผนังโบสถ์ล้วนหักพังใช้งานไม่ได้ พระกร พระหัตถ์และองค์ของพระประธานแตกหัก แต่พระเศียรยังคงสมบูรณ์ดี พ่อท่านหีตเคยบอกกับโกกี่ไว้ว่า ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่พระเศียร หากเศียรยังอยู่ สัจธรรมนั้นยังคงดำรง แต่ถ้ามีแต่องค์พระไม่มีเศียรแล้วอย่างนี้ใช้ไม่ได้ พ่อท่านหีตได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเผียนเพียงรูปเดียว ซึ่งท่านบอกว่าชอบมาก เพราะมันเงียบสงบดี ไม่มีใครรบกวน พ่อท่านหีตได้เริ่มบูรณปฏิสังขรณ์พัฒนาวัดและเจริญศีลภาวนา ปฏิบัติสมถกรรมฐานไปพร้อมกัน ปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง มีตราแต่งตั้งจากเจ้าคณะจังหวัด ให้พ่อท่านหีต ปภงฺกโร เป็นเจ้าอาวาสวัดเปรียญธรรมห้าประโยค หรือวัดเผียนตามที่ชาวบ้านเรียกกันติดปาก นับเป็นจุดเริ่มต้นแห่งภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการฟื้นฟูศาสนสถานและสร้างรากฐานแห่งธรรมะให้มั่นคง ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด พ่อท่านหีตเป็นเจ้าภาพสร้างรูปหล่อพ่อท่านคง ปรมาจารย์แห่งวัดเผียน ปีพศสองพันห้าร้อยเก้า สร้างโรงฉัน กุฏิสงฆ์ และพ่อท่านหีตได้ย้ายจากกุฏิเก่าข้างเชิงตะกอนมาจำวัดภายในโรงฉันนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สร้างพระอุโบสถหลังใหม่แทนที่อุโบสถหลังเก่าที่หักพังโดยได้ขุดลูกนิมิตองค์เดิมที่อยู่ใจกลางโบสถ์หลังเก่าขึ้นมา พร้อมทั้งนำเทียนชัยที่ชาวบ้านเคยปักทำบุญ พ่อท่านหีตนำมาหลอมใหม่เป็นเทียนพรรษาด้วยตัวท่านเอง ต่อมาได้มอบให้โกกีศิษย์รักในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และโกกีได้นำไปทำเป็นลูกอมเทียนชัยลูกนิมิตและสีผึ้งในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ สร้างโรงธรรม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกสร้างโรงครัว ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้วิสุงคามสีมา กรมศาสนาได้ประกาศชื่อวัดอย่างเป็นทางการว่า วัดคีรีรัตนาราม พร้อมทั้งมีหนังสือขอแต่งตั้งพ่อท่านหีตให้รับสมณศักดิ์พัดยศชั้นพระครู แต่ท่านปฏิเสธอย่างเด็ดเดี่ยวไม่ขอรับ ท่านบอกว่าขออยู่อย่างพระอธิการนี้แหละดีแล้ว และได้แต่งโคลงกลอนสะท้อนปัญญาไว้ว่า เมาลาภ เมายศ เมารสสรรเสริญ เมาความเจริญ เพลิดเพลินโลกี เมาฝิ่นกัญชา สุรานารี จนตายเป็นผี ยังมีความเมา นับเป็นปรัชญาที่สะท้อนให้เห็นถึงทัศนะของท่านต่อโลกิยะ ท่านเลือกเดินบนเส้นทางแห่งวิเวก มิใช่เพื่อตนเอง แต่เพื่อรักษาหลักธรรมให้บริสุทธิ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด พิธีปิดทองฝังลูกนิมิต ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทำถนนทางเชื่อมจากวัดคีรีรัตนารามไปวัดถ้ำเขาแดง ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ บูรณะซ่อมแซมโรงฉัน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สร้างวัตถุมงคล เหรียญรุ่นหนึ่ง เพื่อนำรายได้มาสร้างสะพานทางเข้าวัด แต่เนื่องจากมีเหตุบางประการ จึงไม่ได้นำปัจจัยไปสร้างสะพาน แต่ก็นำไปสร้างศาสนสถานอื่น ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สร้างวัตถุมงคลลูกสะกดตะกั่วอวน ตะกรุดโทน ตะกรุดปลอด ผ้ายันรอยมือรอยเท้า ผ้ายันพระเจ้าห้าพระองค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สร้างศาลาปู่เจ้าสายฟ้า สร้างกุฏิเจ้าอาวาส สร้างวัตถุมงคลพระปิดตารุ่นหนึ่ง ตะกรุดชายธง ลูกสะกดอิติปิโสแปดทิศ ลูกสะกดหุ่นพยนต์ และแหวนพิรอด ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทำถนนเส้นทางเชื่อมจากสามร้อยกล้าถึงห้วยไม้แก่น และจากสามแยกเข้าวัด ระยะทางประมาณ หนึ่งพัน เมตร สร้างวัตถุมงคลลูกอมเทียนชัยลูกนิมิต และสีผึ้ง ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีคนเดินทางมาจากกรุงเทพ นำพระซุ้มกอเนื้อผงมาให้พ่อท่านหีตปลุกเสก เพื่อนำไปแจกในวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของผู้เป็นบิดา ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดำเนินการเดินไฟฟ้าเข้าวัด สร้างวัตถุมงคลพระปิดตาบูชาเนื้อปูนผสมว่าน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สร้างหอระฆัง สร้างวัตถุมงคลพระปิดตาเนื้อว่าน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สร้างพระพิมพ์ปกโพ และพระพิมพ์ชินราช แจกเนื่องในงานกฐินของวัดเผียน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ตระกูลตันบุญยกิจสร้างผ้ายันครอบกวาลให้พ่อท่านหีตปลุกเสกร่วมกับพ่อท่านจำเนียรวัดถ้ำเสือ เนื่องในงานฌาปนกิจนายตันเลี่ยนฉุย ผู้เป็นบิดาของโกกี และเป็นต้นตระกูลตันบุญยกิจ วันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ออกบูชาวัตถุมงคลครบรอบแซยิด เจ็ดสิบสอง ปีพ่อท่านหีต ประกอบด้วย เหรียญรุ่นสอง รูปหล่อพ่อท่านหีตขนาดบูชา รูปหล่อพ่อท่านหีตพิมพ์สังคติก้นถ้วย รูปหล่อพ่อท่านหีตพิมพ์ห่มเฉียง และผ้ายันอิติปิโสแปดทิศ ปลายปี พ.ศ. สองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด พ่อท่านหีตมีดำริขอสร้างรูปหล่อเท่าองค์จริง แต่ทว่าไม่ได้รับอนุมัติเงินสร้างจากคณะกรรมการวัดในขณะนั้น ช่วงจังหวะเดียวกันที่โกกีได้ไปหาพระอาจารย์หีตที่วัด จึงได้พูดคุยสอบถาม พ่อท่านหีตบอกว่าให้รูปหล่อนี้เป็นตัวแทนของฉันในวันที่ฉันไม่อยู่แล้ว โกกีจึงอาสาขอเป็นเจ้าภาพระดมทุนจัดสร้าง พ่อท่านหีตถามโกกีขึ้นมาประโยคนึงว่า กี่ตั้งใจไหม โกกีบอกว่าอะไรที่ทำให้อาจารย์ ผมตั้งใจและเต็มใจที่สุดครับ พ่อท่านหีตยิ้มในตารื้นแวววาว และเอ่ยว่า ถ้ากี่ตั้งใจก็ทำได้ การพูดคุยยังคงดำเนินต่อเนื่อง มีช่วงหนึ่งโกกีเอ่ยขึ้นว่า หากสิ้นบุญอาจารย์แล้ว ผมจะสั่งทำโลงแก้วบรรจุร่างอาจารย์ไว้ แต่ถ้าพวกเขาจะเผา ผมไม่เผา กับอาจารย์ผมไม่เผา พอท่านหีตเพียงแต่นั่งฟัง ในตารื้นแวววาว อมยิ้มเล็กน้อย ใบหน้าเปี่ยมด้วยความเมตตา เมื่อรูปหล่อเท่าองค์จริงพ่อท่านหีตสำเร็จแล้ว พ่อท่านหีตให้นำมาไว้ที่บ้านโกกีเป็นเวลาเกือบสามเดือน ช่วงระหว่างนี้พ่อท่านหีตจะแวะเวียนมาปลุกเสกรูปหล่อที่บ้านโกกีแทบทุกวัน ยกเว้นเพียงวันพระเท่านั้น กำหนดแห่รูปหล่อเข้าวัด ในวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนยี่ปีมะโรง ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ช่วงประมาณเดือนกันยายนถึงตุลาคม สร้างวัตถุมงคล ซึ่งเป็นรุ่นเดียวที่พ่อท่านหีตเอ่ยปากกับโกกีว่าขอให้สร้าง โกกีถามว่าสร้างรุ่นอะไรครับอาจารย์ พ่อท่านหีตบอกว่ารุ่นไพลีพินาศ ให้เป็นรุ่นสุดท้ายของฉัน คำตอบนั้นเรียบง่าย โดยที่โกกีไม่รู้เลยว่าเป็นการประกาศปัจฉิมธรรมของท่าน รูปหล่อเล็กไพลีพินาศ เล็กแต่เข้มขลังด้วยพลังพุทธคุณ นอกจากนี้ท่านยังรับกิจนิมนต์ไปปลุกเสกรูปหล่อพระแม่เศรษฐีที่วัดร่อนนา และเป็นอีกครั้งที่พ่อท่านหีตเอ่ยปากกับโกกีว่าให้เป็นงานสุดท้ายของฉัน ราวกับเป็นนิมิตหมายของสิ่งที่กำลังจะมาถึง ในช่วงวันมงคลสมรสของคุณกันตพงศ์ลิ่มวงศ์หรือโกต้อม ผู้เป็นหนึ่งในเจ็ดที่พ่อท่านหีตครอบครูรับสิทธิ์กับคุณอังคณาลิ่มวงศ์ทั้งสองได้ทำรูปเหมือนเล็กจิ๋วรุ่นไพลีพินาศเป็นของรับไหว้ วัตถุมงคลรุ่นไพลีพินาศเล็กและไพลีพินาศจิ๋วได้เข้าร่วมพิธีปลุกเสกรูปหล่อพระแม่เศรษฐีหนึ่งรอบ และปลุกเสกเดี่ยวอีกหนึ่งรอบพร้อมกันค่ะ ช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม พ่อท่านหีตรับนิมนต์ไปสวดกฐินที่บ้านเจ้าภาพท่านหนึ่ง ท่านได้เกิดอาการหน้ามืดและเป็นลม เจ้าของบ้านได้รีบนำท่านส่งโรงพยาบาลทันที ท่านนอนอยู่โรงพยาบาลโดยไม่ได้สติประมาณสามคืน พ่อท่านหีตได้ละสังขารในวันศุกร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้า ห้าร้อยสามสิบสาม สิริอายุรวม เจ็ดสิบสี่ ปี เก้า เดือน โกกีสั่งทำโลงใสที่สามารถมองเห็นภายใน และตั้งใจสั่งทำโลงแก้วตามที่ได้เคยคุยกับพระอาจารย์ไว้ ในช่วงเวลานั้นได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการวัด ชาวบ้าน และคณะลูกศิษย์ของพ่อท่านหีต ได้มีการโหวตลงมติเก็บสรีระสังขารของพ่อท่านหีตไว้ ให้ลูกหลานได้สักการะกราบไหว้บูชา นับเป็นเรื่องมหัศจรรย์ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อย วัน สรีระสังขารของพ่อท่านหีตมิได้เน่าเปื่อย เส้นผมและเล็บยังคงยาวเป็นปกติ สีผิวและเนื้อหนังยังสดใสราวกับยังมีชีวิตอยู่ แต่กระนั้นคณะกรรมการวัดมิได้รักษาสรีระสังขารไว้ตามคำเรียกร้องของลูกศิษย์และชาวบ้าน เมื่อครบ หนึ่งร้อย วัน ได้มีการจัดงานฌาปนกิจ โดยมิได้นำคำทัดทานของเหล่าลูกศิษย์และชาวบ้านเข้าสู่การพิจารณา สร้างรอยแผลแห่งความอาลัยของผู้ที่เคารพรักพ่อท่านหีตเป็นอย่างมาก แม้กายจะดับสูญ แต่ศรัทธายังคงดำรงอยู่ เหนือกาลเวลา พ่อท่านหีต ปภงฺกโร ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่เน้นการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด โดยหลักธรรมที่ท่านสอนมักเน้นไปที่การละกิเลสและการเข้าถึงสภาวธรรม ลดความยึดติดในวัตถุและความสะดวกสบาย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรม ท่านกล่าวว่าความสบายกายทำให้เกิดทุกข์ เกิดกิเลส เกิดตัณหา มีอุปาทาน ไม่สามารถหลุดพ้นจากสภาวะจิตเข้าสู่สภาวธรรมได้พ่อท่านหีตเน้นการเจริญสมาธิภาวนาเพื่อให้จิตสงบและเข้าถึงปัญญา ท่านเป็นพระที่มีบารมีญาณสูง เป็นผู้อยู่เหนือกาล ผู้ก้าวข้ามขีดจำกัดของเวลา ซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องและเข้มข้น ท่านไม่เพียงแต่เป็นพระสุปฏิปันโนและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดเท่านั้น ท่านยังเป็นที่เคารพรักและศรัทธาของเหล่าลูกศิษย์อย่างลึกซึ้ง ท่านเป็นแบบอย่างของความเรียบง่าย สมถะแต่เข้มแข็งในศีลในธรรม ถือพรหมจรรย์ มีวาจาสิทธิ์ พระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาบารมี ดับสิ้นซึ่งกิเลสทั้งปวง หากมีข้อผิดพลาดหรือสิ่งใดที่คลาดเคลื่อนไป แอดมินบีกราบขออภัยมาณที่นี้ และยินดีรับฟังความคิดเห็นของทุกท่าน เพื่อให้สามารถนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น หากท่านใดมีข้อเสนอแนะ หรือมุมมองเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้อย่างสุภาพและสร้างสรรค์ เพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และมุมมองที่เป็นประโยชน์ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ